ก่อนดูย้อนหลัง กราบงามๆ กดติดตาม subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ รายการตี๋อ้วนชวนหิวเหมาะกับทุกเพศทุกวัย ช่อง ห้า ร่วมกับดูดีเอนเตอร์เทนเมนต์ชวนชม ตี๋อ้วนชวนหิว จากปากช่องมาคุณผู้ชมครับพาไปชิมวันนี้ผมอยู่ปากช่องนะครับคุณผู้ชมอยากจะบอกว่าต่างจังหวัดก็มีของอร่อยเยอะมากนะครับคุณผู้ชมโดยเฉพาะอย่างข้าวหมูแดงเนี่ยบางคนกินในกรุงเทพหลายๆร้านดังๆผมจะบอกเลยที่ปากช่องอ่ะก็มีข้าวหมูแดงอร่อยมากแต่ว่ามันจะแปลกไป double กว่านั้นอีกก็คือว่าตอนนี้ผมอยู่ปากช่องใช่ไหมคุณผู้ชมแต่ว่าข้าวหมูแดงที่ผมจะมาชื่อว่าข้าวหมูแดงสุพรรณ
อาหารเราก็ทำตามสูตร บรรพบุรุษท่านทิ้งสูตรให้ไว้ ขายมาตั้งแต่นมนาน จนถึงลูกถึงหลาน เพราะอร่อยไม่เหมือนใคร
ร่วมสนับสนุนโดยเครื่องดื่มสมุนไพรหยวนดื่มอร่อยแก้กระหายได้ประโยชน์ ต่างจังหวัดก็มีข้าวหมูแดงอร่อยนะครับอย่างที่ผมบอกนะคุณผู้ชมนี่เจ้าของสูตรนะฮะแม่อีทป้าอีทเรียกอะไรก็ได้นะครับเพราะว่าอายุแปดสิบแล้ว
จ้ะ
<laughs> สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
แข็งแรงมากแปดสิบนะครับแล้วก็อยู่กับข้าวหมูแดงสุพรรณมาตั้งแต่เริ่มเลย
จ้ะ
คุณแม่คำถามคาใจใครๆมาก็ต้องถามคำนี้แหละทำไมข้าวหมูแดงสุพรรณถึงมาอยู่ปากช่อง
แม่เป็นคนสุพรรณไงคะ เราก็ต้องมาตั้งชื่อว่าสุพรรณ <chuckles>
อ่า อ๋อแม่เป็นสาวสุพรรณ
เป็นสาวสุพรรณ <chuckles>
ตอนเป็นสาวสุพรรณแต่ก่อนนะอยู่สุพรรณทำข้าวหมูแดงเลยไหม
ไม่ค่ะ ทำนาอยู่กับพ่อกับแม่
ว้าย
<laughs>
ทำนาอยู่กับพ่อกับแม่
จ้ะ
แล้วทำไมชีวิตหักเห อยู่สุพรรณแล้วย้ายมาปากช่องได้ไง
ก็มีคนญาติของเฮียเขารู้จักมา เขามาอยู่ที่นี่ก่อน เขาก็เลยแนะนำมา
อ่า
มาอยู่ด้วยกันเถอะ ก็เลยพากันมา
พอมาอยู่นี่ต้องมาขายข้าวหมูแดงไปเอาสูตรจากไหนมา
สูตรมาจากคนที่สุพรรณน่ะค่ะ เขาสอน
อ๋อ
มีคนเขาเมตตา
อยู่ที่นี่กี่ปีแล้วแม่
ห้าสิบ ปีแล้ว
ห้าสิบปี
ห้าสิบกว่าปีแล้ว
ตายแล้วเนี่ยอยู่ตั้งแต่พวกเรายัง
ห้าสิบสอง ปีห้าสิบสอง <chuckles> ยังไม่เคย
แต่พวกเรายังไม่เกิดเลยนะฮะ
<chuckles>
ข้าวหมูแดงของแม่เนี่ยไม่เหมือนเจ้าอื่นยังไงอ่าแม่ลองเล่าสิอร่อยอะไร
ของแม่มีน้ำพริกเผา
อ่ามีน้ำพริกเผา
เผาทำให้รสชาติเผ็ด แล้วไม่หวานจัด
อืม อ่า
ถ้าหวานเราก็มีสำหรับเด็กต่างหาก
ที่เนี่ยเป็นข้าวหมูแดงสองน้ำนะ
จ้ะ
มีน้ำสองแบบแบบแรกคือแบบมีความเผ็ด
จ้ะ
มีความเผ็ดคือเป็นน้ำพริกเผา
ค่ะๆ
ไม่ได้เผ็ดมากหรอกอีกอันหนึ่งคือเป็นแบบเด็กทานได้ไม่เผ็ดเลย
จ้ะ
น้ำราดเนี่ยสูตรพิเศษเลย
จ้ะ
ใช่ไหม
จ้ะ
ทำนานไหมกว่าจะได้ขนาดนี้แม่
โอ้โฮ ขั้นตอนเยอะมาก
ขั้นตอนเยอะมาก
ใช่จ้ะจ้ะซี
อ๋อมาจากสุพรรณด้วย
ซีอิ๊วเนี่ยแม่ต้องสั่งมาจากสุพรรณที่นี่ไม่มีขาย
อ๋อไม่ไม่ได้ใช้ตลาดทั่วไปไม่ใช่
ทั่วไปไม่มี
แล้วอย่างพวกหมูแดงอ่ะหมูแดง
หมูแดงแม่ก็ไม่ได้หมักอะไรมากมายจ้ะธรรมดาแบบที่เขาทำกัน
อืม
แต่แม่ไม่ได้ใส่เครื่องเทศ
ไม่ใส่เครื่องเทศ
ค่ะ เพราะว่าเราในน้ำเรามันมีกลิ่นอยู่แล้ว
หมูกรอบล่ะ
หมูกรอบมีหลายขั้นตอนนะ <laughs> ใช่หมูกรอบไม่ธรรมดา
นั่นเห็นไหมหมูกรอบไม่ธรรมดา หมูกรอบทำทำเป็นแบบย่างหรือเป็นแบบทอด
เป็นทอดค่ะ
เป็นทอด
มีหลายขั้นตอนกว่าจะมาทอด
เออกุนเชียงก็แบบพิเศษไม่บอกใคร
จ้ะ <chuckles> มีเจ้าซื้อเจ้าซื้อต่างหากอืมจ้ะ
บอกไม่ได้นี่บอกไม่ได้อ่าบอกไม่ได้นี่บอกไม่ได้นะกุนเชียงก็ตอนนี้จานเท่าไหร่ละ
เดี๋ยวนี้จานละห้าสิบกับหกสิบ
อ่าห้าสิบพิเศษหกสิบ
จ้ะ
คนเยอะมากนะตอนเช้าอ่ะ
จ้ะ
ตอนเช้าคนแบบโอ้เรียงคิวกันเลยคุณผู้ชม
จ้ะ
เยอะมากเอาผมพูดขนาดนี้มีโอกาสก็แวะมาชิมแล้วกันเดี๋ยวบอกพิกัดให้ตอนนี้ขอชิมก่อนนะแม่นะ
จ้าค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
พาไปชิมร้านเดิมเจ้าเก่า ประเทศไทยเราร้านมีหลากหลาย เมนูก็มีมากมาย ภาษาคุยได้ ราคาก็โดน
เอาจริงๆนะคุณผู้ชมร้านเนี่ยผมก็เป็นลูกค้าเวลาผ่านมาปากช่องโคราชก็จะมาแวะกินเรื่อยๆเช้าๆเวลาเดินทางขึ้นไปก็จะมาแวะเขาจะมีแบบของเด็กนะอันนี้ก็คือแบบว่าไม่เผ็ดนะคุณผู้ชมมีสองน้ำนะส่วนตัวนี้จะเป็นแบบเผ็ดหน่อยแต่เผ็ดหน่อยก็ไม่ได้เผ็ดมากนะคุณผู้ชมเดี๋ยวรสชาติมันจะเข้มข้นขึ้นแล้วก็มีเกาเหลาเลือดหมูให้เราสั่งมาซดคล่องคอนะ ผมจะชิมตัว ของเด็กให้ดูก่อนแล้วกันเอาจริงๆเนี่ยคุณผู้ชมผ่านมาลองแวะมากินดู นะผมว่าข้าวหมูแดงร้านเนี่ยเป็นขวัญใจของคนปากช่องเลย นะทุกคนก็ต้องเคยกินกันนะ <laughs> อันนี้แนะนำนะถ้าเป็นผู้ใหญ่แล้วไม่ต้องสั่งเพราะมันจะออกหวานเลยนะหวานแบบหวานๆอ่ะนะเพราะมันเป็นของเด็กไง หมูแดงคุณแม่เขาไม่ได้หมักอะไรมากคุณผู้ชม เป็นหมูแดงที่ไม่ได้มีเครื่องเทศเพราะว่าเขาอยากชูรสเรื่องของน้ำน้ำหมูแดงตัวเนี้ยเพราะฉะนั้นเวลากินเนี่ย พยายามเอาน้ำคลุกๆหน่อย มันจะอร่อยนี่ อืม ถ้าเป็นของผู้ใหญ่เนี่ยมันจะมีเผ็ดปลายๆลิ้นแต่ไม่ได้เผ็ดแสบร้อนนะจะมีรสเผ็ดปลายๆผมว่า บางทีเรามาต่างจังหวัดอะ เราก็ไม่รู้ว่าข้าวหมูแดงเจ้าไหนอร่อยใช่ไหมอันเนี้ย ผมแนะนำว่าดีเลยสามารถสั่งเกาเหลาเลือดหมูได้คุณผู้ชม มาซด อืม ร้านนี้เช้าๆนี่คนแน่นเลยนะแล้วบ่ายสองก็หมดแล้วแนะนำเลย ลองมากินดูนะครับ ขออนุญาตทานน้ำก่อน ติดคอก็ไม่ต้องกลัวเรามีหยวนนะฮะเก๊กฮวยก็ดีมากหวานน้อยนะครับหาซื้อได้ที่แมคโครนะครับคุณผู้ชม แช่เย็นกินได้เลยนะแต่ถ้าเกิดอยากหวานน้อยลงอีกใส่น้ำแข็งก็ได้ ร้อนๆแบบนี้ สุดยอดเลย หาซื้อได้ที่แมคโครนะครับสุดยอดลองไปกินดูร้านค้าสนใจก็ซื้อไปขายได้ไม่ต้องต้มให้เมื่อยครับนี่ข้าวหมูแดงสุพรรณ ร้านนี้ชื่อว่าข้าวหมูแดงสุพรรณนะครับคุณผู้ชมรสชาติดีไม่แพ้กรุงเทพเลยผ่านมาก็แวะมาชิมได้นะฮะที่นี่ก็มีสองสาขาที่เราอยู่ตรงนี้อยู่ตรงไหนครับแม่
ค่ะค่ะ อยู่หลังสถานีรถไฟปากช่องค่ะ
อ่าสาขาหนึ่ง
สาขา หนึ่ง และสาขา สอง อยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยค่ะ
ครับผมเปิดทุกวัน
เปิดทุกวันไม่มีวันหยุดค่ะ
ตั้งแต่เวลา
หกโมงครึ่ง
อ่าที่นี่ก็
ถึงบ่ายสอง
ที่นี่เขาเปิดเช้าหกโมงครึ่งบ่ายสองหมดแล้วนะคุณผู้ชมนะ
จ้ะจ้ะ
ต้องรีบมากินนะวันนี้ผมก็มีตุ๊กตาตีกวักจากรายการตี๋อ้วนชวนหิวนะครับสัญลักษณ์ของรายการนะครับมอบให้ทางร้านนะว่าเรามาเยี่ยมแล้วแล้วก็จะมีเครื่องดื่มสมุนไพรหยวนนะครับดื่มอร่อยแก้กระหายได้ประโยชน์นะครับมอบให้ทางร้านเอาไปใช้หนึ่งชุดด้วยนะครับและคุณผู้ชมหรือร้านค้าสนใจสามารถหาซื้อได้ที่แมคโครโลตัสแล้วก็เซเว่นอีเลฟเว่นนะครับเดี๋ยวขออนุญาตติดสติ๊กเกอร์หน่อยนะแม่นะ
ค่ะ จ้ะ ได้เลย
เผื่อคนมาจะได้รู้ว่าตี๋อ้วนชวนหิวมาแล้วครับ
จ้ะ จ้ะ ๆ ขอบคุณค่ะ
เป็นน้ำจิ้มหมักเนื้อสัตว์ทำกับข้าวได้เจด้วยซอสอเนกประสงค์ตี๋อ้วนชวนหิวหาซื้อได้ที่ฟู้ดแลนด์ทุกสาขาสั่งได้ทางช้อปปี้และ Lazada หรือ add ไลน์
เอาเอาปัจจุบันนี้ค่ะตอนนี้ของเริ่มขึ้นราคาแล้วแต่เราก็ยังคิดอยู่ว่าเราคงไม่กล้าขึ้นราคากับลูกค้าเรานะคะเราขอแค่พอเลี้ยงลูกน้องและอยู่ได้ไปแค่นั้นเราก็พอใจแล้วค่ะ
ร้านเล่าเรื่องอร่อย
สวัสดีค่ะชื่อป้าอู๊ดนะคะเป็นเจ้าของร้านไก่ย่างโค้งวัดป่าสาลวันค่ะเปิดมาแล้วสามสิบปีค่ะเปิดตั้งแต่ปีสามห้า เริ่มแรกเลย ย่างไปขายบนรถไฟนะคะแล้วก็ขายรถเข็นที่สวนรักด้วยค่ะเสร็จแล้วพอเห็นที่ตรงนี้อยากมีร้านก็เลยเอ๊ะจะชื่อร้านอะไรดีพอมาอยู่ตรงโค้งวัดป่าพอดีเลยเข้าไปหาท่านหลวงพ่อพุธท่านเลยตั้งชื่อร้านให้ว่าโค้งวัดป่าสาลวันก็เลยได้อยู่มาถึงปัจจุบันนี้แหละค่ะ เยอะเลยค่ะเราต้องแก้ไขปัญหามาตลอดเลยค่ะเอาเอาปัจจุบันนี้ค่ะตอนนี้ของเริ่มขึ้นราคาแล้วแต่เราก็ยังคิดอยู่ว่าเราคงไม่กล้าขึ้นราคากับลูกค้าเรานะคะเราจะใช้ราคาคงเดิมก่อนค่ะเราขอแค่พอเลี้ยงลูกน้องและอยู่ได้ไปแค่นั้นเราก็พอใจแล้วค่ะ ของเราจะใช้ไก่สดทุกวันนะคะแล้วก็พอย่างสุกเราจะอุ่นไฟอ่อนๆไว้หนังมันจะกรอบเนื้อมันจะนุ่ม
นอกจากไก่ย่างมีไก่อย่างอื่นไหมครับ
มีค่ะมีไก่ย่างสมุนไพร ต้มไก่ใบมะขามอ่อนแล้วก็รวนไก่ใส่ปลาร้าค่ะ อันดับแรกเลยก็มีไก่ย่างนะคะปลาเผามีต้มยำปลาต้มแซ่บหมูพวกลาบหมูลาบเป็ดลาบไก่เรามีหมดเลยค่ะสามสิบกว่าเมนูเลือกได้เลยนะคะ
ไก่ย่างที่นี่ตัวเท่าไหร่ฮะ
ตัวละร้อยหกสิบบาทเองค่ะคนกรุงเทพมาต้องร้องโอ้โหว่าทำไมถูกจัง
พวกไก่นึ่งไก่อะไรล่ะครับ
ไก่นึ่งก็สองร้อยห้าสิบบาทเองค่ะ
สองร้อยห้าสิบบาทแล้วกับข้าวอะไรอย่างอื่นเห็นแบบมีเริ่มต้นแค่ห้าสิบบาทเองเหรอ
ค่ะใช่ส้มตำเราคิดแค่ห้าสิบบาทแล้วเราจะคิดราคานี้ไปอีกนานเลยนะคะ จังหวัดนครราชสีมาค่ะเปิดแปดโมงปิดประมาณหกโมงครึ่งค่ะ ขอเชิญนะคะ ท่านที่มาเที่ยวโคราชทั้งคนกรุงเทพและคนทุกๆจังหวัดเลยค่ะเชิญมาแวะที่ร้านไก่ย่างโค้งวัดป่านะคะจำชื่อร้านไว้ให้ดีนะคะไก่ย่างโค้งวัดป่าสาลวันเรายินดีต้อนรับและบริการอย่างดีค่ะ เดี๋ยววันนี้จะผัดหมี่โคราชให้ทานนะคะ
อ่าได้ได้ อ่าอ่าได้มาดูคุณป้าทำผัดหมี่โคราชกันครับเริ่มต้นนะครับก็นำน้ำมันลงไปเล็กน้อยใส่เนื้อหมูครับผัดไปพอให้สุกจากนั้นก็ใส่พริกป่นครับเติมน้ำซุปหน่อยนึงครับปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวซีอิ๊วดำหวานน้ำตาลปี๊บครับจากนั้นตามด้วยหอมแดงเต้าเจี้ยวแล้วก็น้ำมะขามเปียกตราปรุงรสไทยนะครับหาซื้อได้ตามตลาดทั่วไปไม่ต้องมาคั้นเองให้เมื่อยแล้วครับเดี๋ยวนี้เสร็จแล้วตามด้วยเส้นหมี่โคราชครับผัดให้เข้ากันครับให้เส้นดูดน้ำปรุงจนแห้งนะครับจากนั้นก็ใส่ผักคะน้าผัดคะน้าให้สุกนะครับแล้วก็ใส่ไข่ไก่ลงไปห่อกับเส้นเพียงเท่านี้ครับก็พร้อมเสิร์ฟแล้วสำหรับเมนูผัดหมี่โคราชของร้านไก่ย่างโค้งวัดป่าสาลวันครับ ฟังเรื่องราวของร้านไก่ย่างโค้งวัดป่าสาลวันไปแล้วนะครับคุณผู้ชมครับคุณป้าก็มีมุมมองแนวคิดแล้วก็การตั้งร้านอะไรมาก็ยาวนานนะวันนี้ผมก็มีพริกแกงกระดกวันนะครับรสเข้มเต็มเครื่องเทศนะครับพริกแกงอย่างดีมีขายหลายที่เลยทั้งในห้างแล้วก็ตลาดทั่วไปนะครับมอบไปทางร้านไว้ใช้หนึ่งชุดด้วยแล้วก็มีผลิตภัณฑ์ซอสมะขามเปียกสำหรับปรุงอาหารตาปรุงรสไทยนะครับหลากหลายผลิตภัณฑ์ครบครันทุกรสชาติมอบให้อีกหนึ่งกระเช้านะครับเอาไว้ใช้กันเลยนะครับวันนี้เขาผัดหมี่มาให้คุณผู้ชมนี่ผัดหมี่โคราชมาโคราชต้องกินผัดหมี่นี่ สูตรนี้ก็เปิดให้ดูแล้วนะคุณผู้ชมไปทำตามก็ได้แต่ผมว่านะเวลามาโคราชแวะกินเถอะเดี๋ยวเราจะลองชิมดูหน่อยว่าเป็นยังไงนะฮะ อ่า ผัดหมี่นี่อร่อยก็ออกสามรสนะฮะอันนี้คุณป้าเปิดสูตรให้ ดูแล้วทำตามได้ถ้าเกิดว่าไม่ทำตามนะฮะก็มากินที่นี่ได้เลยนี่ ไก่ที่นี่จะหนังกรอบแห้งๆแบบนี้นะคุณผู้ชมนะนี่ขออนุญาตใช้มือเลยนะ แห้งเขาจะดังเรื่องไก่คุณผู้ชมลองแวะมาชิมดูมาชิมลาบเป็ดบ้างเนี่ย รสชาติก็บ้านๆเลยคุณผู้ชม ลองมาชิมดูจะไม่มีออกหวานแบบกรุงเทพนะเขาจะเป็นแบบนี้อันนี้คือต้มไก่นะฮะใบมะขามนี่คุณผู้ชม อันนี้กินดีนะ มีประโยชน์กับร่างกายแล้วก็ช่วยขับถ่ายด้วยนะใบมะขามเนี่ย อืมแซ่บเลย ร้านนี้ก็ เหมือนเดิมคุณผู้ชมรสชาติก็จะบ้านๆเลยจะไม่ได้แบบออกแนวกรุงเทพเขาจะไม่ปรุงแต่งรสอะไรมากนะฮะส้มตำปลาร้านี่ แบะให้ดูเลยเห็นไหม อันนี้ก็แล้วแต่ชอบนะ ใครชอบแหนมด้วยขนมจีนนะฮะแล้วก็มีเครื่องหลายอย่างเห็นไหมมาสั่งได้ฮะร้านนี้ราคาไม่แรงเลย ส้มตำจานทั่วไปก็ห้าสิบบาทเองนะฮะไก่ก็ตัวละร้อยหกสิบเองแวะมาอุดหนุนคุณป้าเขานะ อืมปลาร้านัวมาก <laughs> แซ่บอร่อยนัวลองแวะมานะครับมาโคราชก็อยากจะทานอะไรที่เป็นอาหารอีสานก็ลองแวะร้านนี้ดู ไก่ย่างอยู่โค้งวัดป่าสาลวันครับ ร่วมสนับสนุนโดยต้นตำรับเครื่องแกงไทยกนกวันรสเข้มเต็มเครื่องเทศปรุงรสแท้ต้องปรุงรสไทยหลากหลายผลิตภัณฑ์ครบครันทุกรสชาติ เป็นน้ำจิ้มหมักเนื้อสัตว์ทำกับข้าวได้เจด้วยซอสอเนกประสงค์ตี๋อ้วนชวนหิวหาซื้อได้ที่ฟู้ดแลนด์ทุกสาขาสั่งได้ทางช้อปปี้และ Lazada หรือ add ไลน์ ช่วงทัวร์ลงพุงวาไรตี้ ทัวร์ลงพุงครับคุณผู้ชมกินฟรีเที่ยวฟรีกับรายการตี๋อ้วนชวนหิววันนี้ผมมาที่โคราชเลยนะครับมาพบกับผู้โชคดีสองท่านนี้เป็นแม่ลูกกันสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดี
เป็นแฟนรายการด้วย
ค่ะ
ครับ
ดูประจำ
เป็นแฟนรายการดูประจำ
ดูประจำชื่อเล่นชื่ออะไรครับ
ชื่อน้อยค่ะ
แม่น้อย
ครับ ชื่อปอยครับ
น้องปอยนะฮะอันนี้เป็นแม่ลูกกันนะฮะ
อือฮึ
เห็นบอกว่าอยากจะกินเลยนะ
เนื้อพรีเมียมครับ
เนื้อพรีเมียม
ครับ <chuckles>
รู้ว่าโคราชมีไหม
<laughs> ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้เลย
ครับ
ได้เลยเดี๋ยวผมจัดให้ผมยืนยันว่ามาโคราชจริงๆด้านหลังของผมคือย่าโมนะครับถ้าเกิดมาแล้วก็อย่าลืมมาสักการะนะครับมากราบไหว้ได้เดี๋ยวพวกเราไหว้กันก่อนดีกว่าพาผมไหว้หน่อยเนาะคนโคราชเนาะ
<chuckles>
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวผมจะพาไปกินเนื้อพรีเมียม
ครับ
ค่ะ
อ่าวันนี้เราเตรียมไว้ในโคราชก็มีเนื้อ เอ สี่ เอ ห้า นะครับแล้วก็มีชาบูด้วยเดี๋ยวจะพาไปขออนุญาตไหว้ย่าโมก่อนนะครับเชิญครับ
ครับ
เอาละครับคุณผู้ชมเราไหว้ย่าโมเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะพาคุณแม่น้อยแล้วก็น้องปอยนะครับไปทานเนื้อพรีเมียม เอ สี่ เอ ห้า ของจริงที่โคราชยังไม่เคยกินใช่ไหม
<chuckles> ยังครับ
คุณแม่อยากกินไหม
ก็อยากลอง
อยากลองลูกอยากกินด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่ะเดี๋ยววันนี้จัดให้เลยไปร้านนี้ครับ
สวัสดีค่ะ พึ่งนะคะเป็นผู้ช่วยผู้จัดการร้านSo-Shabukiค่ะค่ะโดยวันนี้นะคะร้านของเราก็จัดเมนูพิเศษค่ะก็จะเป็นปิ้งย่างยากินิคุแล้วก็ชาบูนะคะซึ่งเนื้อของทางร้านนะคะเป็นเนื้อนำเข้าค่ะไม่ว่าจะเป็นริบอายจากออสเตรเลียนะคะ คาโกชิมะ เอ สาม เอ สี่ เอ ห้า จากญี่ปุ่นค่ะ ซึ่งนอกเหนือจากเนื้อแล้วนะคะเรายังมีเนื้อหมู ซีฟู้ดและอาหารทานเล่นอีกมากมายที่หลากหลายนะคะ ก็ขอเชิญชวนนะคะผู้ที่แวะมาโคราชหรือว่าชาวโคราชทุกๆท่านนะคะลองแวะมาชิมมาทานกันได้ที่ร้านSo-Shabukiค่ะ
เย้ คุณผู้ชมครับวันนี้พาแม่ลูกคู่นี้หลังจากเราไปเจอกันที่ย่าโมมาเนาะ
ครับ
นี่ครับตัวจริงตรวจ เอ ที เค เรียบร้อยแล้วสวัสดีเป็นทางการอีกหนึ่งครั้งนะครับเป็นไงคุณปอย
สวัสดีครับ ครับ
เห็นเมื่อกี้เบื้องหลังนะพอเนื้อ
โอ้โห
เอ สี่ เอ สาม มาตะลึงเลย
โหสุดยอดครับ
ตะลึงเลยสุดยอดไหมสุดยอดไหมคุณแม่สุดยอดไหม
ครับ
ยอดค่ะ
อยากกินอยู่แล้วใช่ไหม
อยากกิน
แล้วผมบอกเลยคุณผู้ชมทั้งสองท่านเนี่ยเป็นคนโคราชนครราชสีมาไม่รู้ร้านนี้ด้วยใช่ไหม
ค่ะ
ไม่รู้จักร้านนี้
ไม่
ร้านนี้ผมแนะนำเลยนะคุณผู้ชมปักหมุดเอาไว้เลยถ้าเกิดว่ามาที่โคราชเนี่ยนะครับร้านนี้เนี่ยอยู่เลยโรงแรมศรีมาธานีมาหน่อยเป็นศูนย์นิสสันนะ แต่ว่าตลกตรงนี้ว่าคุณจะเจอแต่ศูนย์นิสสันจะไม่เห็นร้านอาหารนี้คุณต้องขับรถทะลุศูนย์นิสสันเข้ามานะครับทะลุศูนย์นิสสันร้านนี้ถือว่าเป็นร้านลับในโคราชอยู่ด้านหลังศูนย์นิสสันนะฮะแล้วก็มีร้านไอติมมีร้านอาหารอิตาลีมีร้านอาหารญี่ปุ่นเนี่ยถ้าไม่มานี่ไม่รู้นะไม่ได้อยู่ริมถนนนะหิวยัง
อืมหิวครับ <chuckles>
อยากกินอะไรก่อนครับ
อืมเอาเนื้อนะครับนะครับ
เนื้อใช่ไหม
<laughs>
อ่ะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวผมจะอ้อมไปปิ้งให้คุณเลย
โอ้โห
คุณหงายชามเตรียมข้าวเตรียมอะไรให้เรียบร้อยเลยนะครับมาคุณแม่มาคุณแม่กินอะไรชาบูไหม นี่ เอ สาม นี่ เอ สาม เอ สาม นี่ดู ดูตี๋อ้วนกิน เอ สาม นี่ นี่ เอ สาม
ครับเชฟ
ข้าวหน้าเนื้อ ข้าวนิดหน่อยพอ สนุกสนานนะครับ แล้วก็อิ่มอร่อยแบบนี้ช่วงทัวร์ลงพุงคุณผู้ชมก็มากินได้นะ สมัครเข้ามาได้ทางแฟนเพจ Facebook ตี๋อ้วนชวนหิวนะครับ อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์ส่งตรงส่งดาวได้หมดเลยนะฮะ เป็นไงวันนี้มีความสุขไหมครับ
มีครับ
มีความสุข เดี๋ยวกินต่อนะ
ครับ
กินเยอะๆเลยนะฮะ แล้วก็คุณผู้ชมอย่าลืมนะ สมัครเข้ามาได้แบบนี้ ถ้าอยากทัวร์ลงพุงนะครับ วันนี้ขอบคุณเวิลด์แก๊สมาก ขอบคุณร้าน So-Shabuki มาก เดี๋ยวเราจะมีเขาเรียกว่าถังแก๊สจากเวิลด์แก๊สมอบให้ด้วยครับ ทัวร์ลงพุงกินฟรีเที่ยวฟรีกับรายการตี๋อ้วนชวนหิว เพียงถ่ายรูปคู่กับถังเวิลด์แก๊สที่บ้านขนาดใดก็ได้ แล้วส่งมาที่ inbox แฟนเพจตี๋อ้วนชวนหิว แล้วบอกมาเลยว่าอยากกินอยากเที่ยวที่ไหนเวิลด์แก๊สจะเป็นเจ้าภาพพาคุณไปกับตี๋อ้วนชวนหิว ร่วมสนับสนุนโดยบริษัท ดับเบิลยู พี Energy จำกัดมหาชน ผู้ผลิตและจัดจำหน่ายเวิลด์แก๊ส ขอขอบคุณ โรงแรมแคนทอรี่โคราช วันนี้รายการตี๋อ้วนชวนหิวนะครับ ต้องขอบคุณทางร้านมากเลยนะครับ ให้คู่แม่ลูกเนี่ยได้มาอิ่มอร่อยตามความฝันเลยนะครับ เราก็มีแก๊สบรรจุ สิบห้า กิโลจากเวิลด์แก๊สนะครับ มอบโดย ดับเบิลยู พี Energy นะครับ ผู้ผลิตและจัดจำหน่ายเวิลด์แก๊สนะครับ แก๊สหมดอย่าลืมกดสั่งเวิลด์แก๊สนะครับ สามารถสั่งได้ที่ร้านแก๊สใกล้บ้านคุณนะครับ โดยเฉพาะที่โคราชเนี่ยในเมืองนี้สามารถสั่งได้ที่ร้านโชแก๊สนะครับ หรือว่าร้านหมวดวิทูลนะฮะ รับรองบริการอย่างดีเลย ส่วนคุณผู้ชมที่ดูรายการวันนี้แล้ว อยากจะมาทานนะครับ อยู่จังหวัดใกล้เคียงหรือนครราชสีมาเนี่ยมาได้ที่ร้าน
ร้าน So-Shabuki ค่ะ
ครับผม
ร้านตั้งอยู่ที่ศูนย์ Nissan Auto Japan นะคะ ก่อนถึงสี่แยกโรงพยาบาลกรุงเทพค่ะ
ครับ
ร้านเปิดให้บริการตั้งแต่ สิบเอ็ดนาฬิกานะคะ ไปจนถึง ยี่สิบสองนาฬิกาค่ะ เปิดให้บริการทุกวันไม่มีวันหยุดค่ะ
แล้วก็ในนี้นะครับคุณผู้ชมเขามีสามร้านด้วยกันข้างๆคือร้านอะไรนะครับ
จะเป็นร้านไอโซครีมค่ะ
อ่าเป็นร้านกาแฟกับไอศครีมใช่ไหมครับแล้วอีกร้านหนึ่ง
ใช่ค่ะ ร้านจะเป็นร้านอาหารอิตาเลียนค่ะ
อ่า
ชื่อร้านพีราโซค่ะ
ชื่อว่าร้าน แวะมาเลยคุณผู้ชมมาที่นี่ที่เดียวจบครบนะแต่อย่าลืมนะเขาอยู่หลังศูนย์นิสสันนะฮะขับรถเข้ามาได้เลยนะครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับ
ใช่ค่ะ ขอบคุณค่ะ